ผมผู้จัดBDA Truck Battle นะครับ วันนี้ที่ผมมาเนี่ยครับ ก็เป็นอู่รถทำรถต้องไม่ต้องสงสัยนะครับผมนั่งรถนั่งเบาะเนี่ยเบาะเคอร์กี้เนี่ยไม่ต้องเป็นอู่ทำรถ drag อยู่แล้ว คลินิกรถยนต์ครับ นี่ครับน้าแอดคลินิกรถยนต์กับหนึ่งคลินิกรถยนต์นะฮะ ก็ วันนี้เนี่ยผมได้คุยติดต่อกับน้าแอดมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วน้าแอดก็ให้ผมมาเพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับว่า ในงานของผมเนี่ยที่จะวิ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยคือวันที่2มิถุนาเนี่ย มีการวิ่งระหว่างเอกับตี แต่ทีนี้ว่าน้าแอดเองเนี่ยก็ถูกพาดพิง เพราะว่าน้าเอเขาก็อยากจะวิ่งกับน้าแอด ซึ่งวันนี้ก็เลยมาถามน้าแอดกับหนึ่งดูว่า คิดเห็นยังไงกับการพาดพิง ก็คือจะใช้สิทธิ์นะฮะว่าถูกพาดพิงแล้วน้าแอดว่าไงครับ
ครับก็ผมก็ขอใช้สิทธิ์ตรงนี้ครับ ให้เอล้างตา
ให้เอล้างตาก็คือ
รับคำท้าครับ
รับคำท้าอ๋อ
ล้างคำท้า
นะฮะได้ยินนะครับจากปากของน้าแอดกับหนึ่งก็คือรับคำท้าให้สิทธิ์เอเลย นะฮะแล้วเมื่อไหร่ครับ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ก็คือเสาร์แรกของเดือนมิถุนาที่เป็นงาน BDA Truck ก็คือจะขอวิ่งกับเอพรุ่งนี้เลย
ที่สนามของห้าครับ
ที่สนามของ5แล้วคิดว่าพร้อมไหมฮะรถ
แล้วก็ ที่ครับ100%
เต็มที่ 100%
ครับ
เห็นบอกเวลาวิ่งอยู่ประมาณ10 10กับ10ต้นๆ11อ้าว11ด้วยไม่ใช่10ต้นๆใช่ว่า10นี่ฉีดในตัดสิ
ใช่ครับ11ครับ
ครับขี่ได้ครับฟันเบิร์นขาวเลยอ่ะ
เอาเหรอเอาโอเคได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูนะครับ
ได้ครับพรุ่งนี้เจอที่ของห้าไปรอเลย
ไป
ครับผม
เห็นบอกไปรอเลย
รอเลยครับ ครับ
โอเคได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม